ดวงอาทิตย์กำลังทำร้ายผนังบ้านของคุณอยู่หรือเปล่า อย่ากลัวเลย มาเปลี่ยนผนังบ้านที่ถูกแสงแดดกัดเซาะให้เป็นผนังที่มีชีวิตชีวากัน การที่ผนังสัมผัสกับสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดด ฝนตก หรือความผันผวนของอุณหภูมิโดยตรง อาจทำให้สีผนังเสื่อมสภาพได้ โดยเฉพาะรังสีอัลตราไวโอเลตจากแสงแดด สามารถทำลายโครงสร้างทางเคมีของสีทำให้เกิดการซีดจางหรือเป็นคราบชอล์กได้ แต่เรามีวิธีแก้ไขปัญหาสีลอกล่อนด้วยตัวเองง่ายๆมาฝากค่ะ ขั้นตอนแรกปูกระดาษที่ไม่ใช้แล้วบริเวณที่จะทาสี เพื่อป้องกันไม่ให้เลอะส่วนอื่น ใช้เกรียงขูดเอาสีเก่าออกให้หมด ขัดผนังให้เรียบเนียนด้วยกระดาษทราย จากนั้นทำความสะอาดบนผนังให้เรียบร้อย แล้วจึงเริ่มทาสี ควรทาสี 2 รอบขึ้นไป โดยแนะนำให้ใช้แปรงทาสีแบบลูกกลิ้ง แล้วทาจากบนลงล่าง และทาจากริมเข้ามา รอให้ผนังแห้งสนิท เป็นอันเสร็จ เพียงเท่านี้ผนังที่ถูกทำร้าย ก็กลับมาสวยฉ่ำเหมือนเดิมแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ลูกบ้าน Lalin สแกน QR แอดไลน์ได้ตรงนี้เลย